แบรนด์ใหม่ของเรานะอย่าไปบอกไผเด้อค่ะเฮาสิฮู้กันแค่สองร้อยคนนะ
พันหก
พันหกคนค่ะนี่ ตัวสีเหลืองจะเป็นกูต้าผสมไฮยา ส่วนตัวสีชมพูจะเป็นคอลลาเจนผสมไฮยาผสมมะเขือเทศ อันนี้คือแบบว่าปรับปรับปรุงมาแบบดีแฮงค่ะ ปรับปรุงพัฒนาจากสูตรเดิม ใครที่บอกว่าสูตรแรกดีอยู่แล้ว ใส่เป็นประจำอยู่แล้ว เจ้าลองตำสีชมพูไปใส่เบิ่งค่ะเราสิจะบอกว่าราคาบ่แพงค่ะ
มีคนบอกว่า
เห็นขวดฮารุฮาระแบบนี้สองร้อยเก้าสิบคือเก้า สินค้าเราแบบว่าเอาราคานี่แหละแบบว่ามันกำลังพอดีไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป
ขายให้สมุน
ขายให้สมุนค่ะเขาขายเอาสังคมนะ ขายเอาสังคม ขวดหัวปั๊มแบบนี้สองร้อยเก้าสิบมีอยู่บ่ขวดหัวท้องแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าเวลาใช้มันก็ต้องเอาออกนะทุกคนตัวนี้สองสีต่างกันยังไง
ขอเบิ่งหน่อย
ถ้าเป็นตัวสีเหลืองจะเป็นกูต้าผสมไฮยาตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวขาวโอ้ผิวใสค่ะเอื้อยผิวใสขาวขาวขาวแบบใสๆแต่ว่าตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนผสมไฮยาผสมมะเขือเทศตัวนี้ผิวแต่งแต่งว่าสันผิวเต่งตึงผิวแตกลายผิวอมชมพูตัวนี้ค่ะอันนี้จะเป็นขาวอมชมพูนะ สองอย่างแตก